สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เข้ามากลางดงป่ากล้วย นี่หลังบ้านนะครับเนี่ย จะพามาดูไผ่ นะครับ อีกชนิดหนึ่ง ที่บ้านผมปลูก หลังบ้านนะครับตัวนี้ นี่ ไผ่ซางจีนเพาะเมล็ดนะครับ ปีที่สอง โอ้ผมว่า สุดยอดเลยนะ ปีที่สองนะครับเนี่ยซางจีน นะครับ รู้สึกว่าได้ผลนะ ต้นใหญ่ นะ เร็วมาก แต่ว่ามัน รู้สึกว่าเป็นล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะครับ มันก็เลยชะลูด แล้วก็ค่อนข้างอ่อนแอนะ นี่เห็นไหมครับต้นนี้ เนี่ยต้นนี้นะครับ มันจะโค้งๆงอๆมันยังไม่ตั้งนะครับ ความจริงแล้วซางจีนเนี่ยจะตั้งดีมากนะครับ ตระกูลซาง นะ เป็นไผ่ทางเหนือ ชื่อมันจีนน่าจะมาจากเมืองจีน นะครับ ผมไปได้มาจาก คุณโต้งไผ่ยักษ์น่านนะ สั่งทางอินเทอร์เน็ตมานะครับ สั่งมาประมาณ5ต้น ตายหมดเลยนะครับ เหลือต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ซึ่งผมว่ามันออกจากคล้ายๆกับ ดูจากลำตอนนี้นะครับ ไผ่ซางหม่น แต่แค่มันไม่ขาว มันไม่นวลเหมือนกับไผ่ซางหม่น นะครับ หมายถึงปล้องหรืออะไรเนี่ยออกจะใกล้เคียงกันอยู่ นี่ตรงข้อปล้องนะครับ มันจะเป็น ลายเหมือนวงแหวน นะตรง ไม่รู้ว่าจะ ตอนได้ไหมขยายพันธุ์เนี่ย แต่ดูจากกิ่งมันแล้วมัน นี่ครับของปีที่หนึ่ง นะ ปีที่หนึ่งออกแค่ต้นเดียวนะ ต้นนี้ ดูกิ่งมันสิครับมันเป็นฝอยยังไงไม่รู้ เหมือนกับไผ่สร้างไผ่อะ เวลาออกกิ่งมันไม่น่าจะตอนได้นะ กิ่งหลักมัน เล็กๆรากอากาศก็ไม่มี นะครับ ไม่น่าตอนได้นะครับ ผมว่าเป็นไผ่ใช้ลำชนิดหนึ่งนะครับ ขนาดกลางด้วยนะ ไม่ใช่ขนาดเล็กนะครับ ใหญ่อะ เห็นจากในรูปของคุณโต้งลง นะสนใจเลย ก็เลยเอามาติดสวนไว้สักกอหนึ่ง เดี๋ยวจะแยกเง่าไปนะครับ ปีหน้าเนี่ย สัก กอสักต้นสองต้น น่าจะได้อยู่เพราะว่าปีนี้ออกตั้ง4ต้น5ต้นเลยนะ อ๋อ ปีที่แล้วออก2นะครับผมตัดไป นะครับผมตัดไปต้นหนึ่ง นะ เพราะว่ามันโน้มเอียง ก็ไม่เข้าใจทำไมมันเอียงเหลือเกินนะครับ ไผ่ชนิดนี้เนี่ย มันอ่อน ไม่น่าจะใช้ไผ่ไม่น่าจะใช่ไผ่เนื้ออ่อน แต่มันก็อ่อนโน้ม เดี๋ยวสัก แก่สัก 3-4 ปีต้องตัดดูนะครับว่ามัน เนื้ออ่อนหรือว่าเนื้อแก่กันแน่ นะ ก็น่าจะทรงสูงอยู่นะเท่าๆกับไผ่สร้างไผ่เลยแหละผมว่า นะครับ น่าจะเป็นอีกชนิดหนึ่งที่ลำสวย นะหน่อก็กินได้นะครับตระกูลไผ่ซางเนี่ยกินได้หมดแหละ นะ ผมซื้อมาตอนนั้นมีซางดำด้วยนะครับ แต่ว่า ซางดำเนี่ยไม่ขึ้นสักต้นเลย ก็เลยไม่มีโอกาส ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู นะ ไผ่ชนิดต่างๆที่ผมลงเนี่ย ผมลงแนะนำนะครับว่าสวนผมมีอะไรนะ และ ก่อนที่จะเอามาปลูกผมก็จะดู มาก่อนคร่าวๆนะครับ ไม่ได้มาให้ความรู้กับทุกท่าน มาแนะนำให้รู้จัก รู้แบบงูปลา นะเพิ่งจะเริ่มปลูกกำลังจะทำสวนไผ่ ซึ่งทำ ปีแรกที่ปลูกก็คือไผ่เก้าดาวแต่ว่า ตายหมดเลยนะครับ แต่ที่สวนยังด้านหลังบ้านยังมีอยู่2กอนะครับที่ติดอยู่2-3 กอ นะครับแต่ว่า เกิดช้ามากนะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูรอบต่อไปแล้วกัน ตอนนี้มาดูซางจีนนะครับซางจีน ผมว่าน่าจะเป็นไผ่ลำตรง แล้วก็กอสะอาดชนิดหนึ่ง นะครับเป็นประเภทกอสะอาดแน่นอนนะ รู้สึกว่าต้นนี้ นะลำนี้ จะ ขึ้นได้ไม่นาน นะครับ เนื่องจากเพิ่งขึ้นแล้วก็มาขึ้นในช่วงหน้าแล้ง นะมันเลยไม่อุดมสมบูรณ์นะครับมีมดมีอะไรมาเจาะนะครับ มาเจาะกินเนื้อไม้มัน น่าจะหนึ่งในต้นที่ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ต้นอย่างนี้นะครับนี่ถ้า เง่ามันไม่มีใครไม่มีอะไรมันทำลายเนี่ย เราสามารถ ขุดไปขยายได้เลย เพราะมดมันกินตรงกลาง เนี่ย เดี๋ยวปีหน้านะครับขุดแน่นอนนะครับสัก2 ต้น มันออกเยอะเหลือเกินปีนี้นะออกไป4 ต้น 5 ต้น 4 ต้น 5 ต้นเนี่ย เสร็จแน่นะครับ เดี๋ยวจะต้องเอาไป ขยายนะครับ ผมว่าขุดเง่าเลยดีที่สุดนะ แต่ตอนผมเอามาเนี่ยมันเป็นเพราะเมล็ดนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะเอ๊ะหรือว่าเป็นกิ่ง แต่กิ่งก็เล็กมากนะครับถือว่าเป็นกิ่งเล็กมากเลย นะ เดี๋ยวจะลองขยายพันธุ์แบบควบแน่นดูนะควบแน่นรู้สึกว่าได้ผลหลาย หลายต้น นะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ ไผ่ซางจีนนะครับอีกชนิดหนึ่งที่ น่าประทับใจนะครับในการเติบโต นะครับสวัสดีครับ